โอ้ยหมาบ้านพี่เอ๋นี่ก็น่ารักไม่หยอก จ๊ะเอ๋ อ่ะ อ่ะอ่ะ เร็วอ่ะนั่งนั่งนั่งโอ้ยนั่งก็ได้อ่ะอ่ะ ไส้กรอกเท่านั้นจะเยียวยาทุกสิ่ง <laughs> มาหาเพื่อนใหม่เรามาหาเพื่อนใหม่ มาหาเพื่อนใหม่ที่บ้านเพื่อนเราเนี่ยแหละ
เธอทำทางมันดึงเสียออก
หมดแล้วอ่ะ เดี๋ยววันหลังเราเอาไก่มาฝากนายแล้วกันนะโอเคไหม โอเคไหมวันนี้นายกินไส้กรอกไปก่อนนะ มาลาเต้มา อ่ะ ลาเต้มาเร็ว เอ้า น้ำลายหยดแต่ไม่กล้ากินไม่กล้ามาใกล้มากาแฟมา กาแฟมาเร็วชื่อเดียวกับลูกสาวเราเลยมาเร็ว มา เมื่อกี้ยังมาอยู่เลยมาเร็วๆมาสิ มาชีอ่ะบึ๋ม ยังไม่คุ้นกัน เราเพิ่งเจอกันครั้งแรกเอามามาอีกหนึ่งเก้าสองเก้าเอามาเร็วๆมาถึงก็ได้กินอ่ะเออนั่นแหละเอาไปเลย อร่อย นั่งลงสิ นั่งลงดีๆนั่งลงได้ไหมนั่งลงเป็นไหม หืม you know sit down น่ะ ไม่ต้อง sit ก็ได้เอากินไป <laughs> เอา อืมจับหัวหน่อยได้ไหมไม่ได้หวง
เต้นอนลงลูก เต้นอนลงเร็ว มานั่งนี่มานั่งนี่ก็ได้เสร็จแล้วตรงเนี้ย
เสร็จแล้วเหรอ เปลี่ยน location แล้วใช่ไหม